บัดนี้หลังจากที่เฮาไปเอาเลข
ที่แล้ว
เฝ้าไปของเฝ้าซะเพิ่น
บัดเฮาไปเอาเลขมาแล้วครับบัดนี้แต่ละคนสิเห็นบ่คือกันครับเพิ่นก็สิมาโสคุยกันซะก่อนว่าแต่ละคนเนี่ยครับ มื้อนี้มาหลายครับนี่ เราสิได้เลขตัวใดงวดวันที่ 1กันยาสิมานี่เอาครับบัดนี้ผู้ใดเห็นตัวใดน้อบัดนี้เนาะครับ แจ้ง กันเบิ่งว่ามันสิคือกันบ่บัดนี้ครับ
8 4
84เพิ่น
มาเห็นของ
84
แม่อันนี่ที่อีหยังก่อนนะแม่ธรณีหัน87
87 84เด้ อันอยู่ต้นไส้เห็นบ่ครับ84
84ต้นไส้
84ยายนุ่น
เห็นอยู่ต้นไส้ยายนุ่นเห็น724
724
งามบ่ 724
724
แต่ว่าเห็นของแม่จันทรณีนั่นยายนุ่นเห็นนั่นก็87
7
7
ครับ
งาม
เด้ ประตุนเด้ประตุนเห็นตัวใดประตุน
25 25 250
เอาเขียนไว้ในเด้อถ้าเทียมมันคือกันมันตัวใด
เออ
250
แต่ว่าสามตัว
ครับเขาเอิ้นว่า หยัง ตาดีได้ตาลายเสียนี่บ่คือกันนี่ครับถ้าลางคนมาเอานำกันแต่ว่าบ่ถือคือกันนี่ ครับ ยายมันได้ทั้งหลังได้บ่ ยายเห็นบ่
ได้เห็นอยู่ต้นไส้
เห็นต้นไส้
389
389นี่คุณครูเด้คุณครูเห็นตัวใดคุณครูกล่องครูวาสนา
4
4ที่ต้นไส้เนาะ
แม่
ครับ
52
452 452นั่นเองลูกศิษย์ได้ทางบีได้บ่เห็นเห็นบ่
สามตัวเต็มเลย870
870
ต้นไส้ไม่เห็น
อ้าว
870
ผู้ใดสิแม่นผู้ใดสิคิว
โชคนะมื้อแรกขอไปฟันคิวเองบอก
ครับ เก็บไปฟันอีก
870
อ่ะปูนี่เด้ปูนี่
บ่เห็น
บ่เห็นบ่ได้ใช้แว่นตามานำ
เห็นอยู่กระดาษกระดาษเห็นว่ากระดาษ
กระดาษก็บ่เห็น
กระดาษก็บ่เห็น
เดี๋ยวบ่เห็น
นี่แหละครับ
นั่นแค่เป็นอะไร
เด็กหน่อยแต่เก่าเด็กหน่อยสิคิวเด้ครับเด็กหน่อยเห็นตัวใด
717ครับ
717ครับผู้ใดฟังบ่ทันบัดนี้ครับ เพิ่นฟังบ่ทันว่าซั่นผู้ใดฟังบ่ทันกลับ ย้อนกลับ ฟังใหม่อีกรอบครับเบิ่งใหม่อีกรอบครับมื้อนี้
นั่นเด้เห็นบ่เห็น
เพิ่นบานบ่เห็นนะครับเนี่ยมานำกันหลายคนเห็นบ่คือกันครับมื้อนี้ มาขอโศกขอลาภนำเจ้าแม่ต้นไทรนะครับอยู่บ้านนี่แหละครับอยู่บ้านครูน้องนี่แหละนะครับผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเคยเอา ผู้ท่านผู้ชมได้ฟังแล้ว สิตัดสินใจตัวใดนะครับ <laughs> บ่แน่เดิฮะเทียมมือแรงเพิ่นไปฝันอีกนี่ครับ
แรงข่อยขอ
เออ
ไปนั่นนะ
ฝัน เออ
ครับจะคอยติดตามนะต่อไปครับผมนะ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ วันที่1นี่ครับ ผู้ใดฟังบ่ทันรี กลับคืนไปฟังใหม่ ครับสำหรับมื้อนี้
วิจารณญาณ
มื้อนี้ก็สิแม่น มอบโชคมอบ ลาภให้กับท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ล่ะครับผมสวัสดีครับ
เห็นเขา